เอาสามสองหนึ่ง Jingle bell Jingle bell Jingle bell สบี
啊，哒哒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 。
ดัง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  Jingle bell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  No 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 ตอนนี้เรามาอยู่อะไรนะ อ่างเก็บน้ำอะไรเขาเรียกอ่างเก็บน้ำอะไรนะ ป่าอเมซอน อินขุนยวม เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาเดินเดินสักวนสักรอบใหญ่ๆเลย ถ้าโจเล่าจะเป็นตั้งแต่อู่กงหลี
总共五公里。
嗯，对，你可以还有路可以绕一圈这样。因为它的路它只走呃那个两公里不对，它绕一圈大概五公里。
所以坐船快呀。
啊，对，坐船比较快的。这个这个止血药。
止血药。
嗯。
好多。
对，这个不得是。嗯。有人乱丢垃圾。เอ้าน้ำมันทำไมกระเพื่อมอ่ะ ทะเลไม่มีคลื่นน้ำไม่มีคลื่นก็ไม่สวย เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย <coughs> อยู่มาปีแล้วปีเล่า วันเก่าๆได้ผ่านเลยไป คืบคานเข้าสู่วันใหม่ ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง <coughs> ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันเราพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เบื้องบน <coughs> เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่าง เป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืน ที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยจะดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวังบางสิ่งที่ตั้งใจ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บ ฟืน ชาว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 ชวะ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  อุชอุชอุช